รีบๆกันหน่อยนะคะ วันนี้มารีบอร่อยกันได้แล้วกับราคาแบบ WOW Day นั่นเองค่ะ เลยเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าคนเยอะมากเลย วันที่ทุกคนสามารถซื้อโดนัท 12 ชิ้น จากราคาปกติ 29 บาท เหลือเพียงชิ้นละ 12 บาทเท่านั้น วันนี้คนเยอะมากๆเลยล่ะค่ะนะคะ วันนี้ Dunkin' Donuts ยิ่งกินยิ่งหน้าตาดีค่ะไปดูกันเลย เราไปหาผู้โชคดีในรอบนี้กันนะคะ ซึ่งผู้โชคดีในรอบนี้จะต้องมีกระเป๋าสีเขียว เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าค่ะว่าใครมีกระเป๋าสีเขียวกันบ้างค่ะ กระเป๋าสีเขียว ยินดีด้วยนะคะ ลูกค้าเป็นผู้โชคดีค่ะ ที่มีกระเป๋าสีเขียวค่ะ นี่เลยนะคะ ไม่ต้องอายค่ะวันนี้ และเราก็มีนะคะเป็นรางวัลนี่เลยค่ะ เป็น WOW Day Everyday ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ให้ลูกค้าได้สิทธิ์ในการซื้อโดนัทนะคะ เหลือเพียง 144 บาททุกวันทุกสาขาเลยค่ะนะคะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวรับเลยนะคะ ยินดีด้วยค่ะ Dunkin' Donuts WOW Day วันลดถล่มโลกเฮ้ อย่ารอช้านะคะ รีบๆมากันที่ Dunkin' Donuts มาเจอกับส้มปั่นได้นะคะ ตอนนี้มีของรางวัลมารอทุกท่านอยู่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็แชร์คลิปกันให้ด้วยค่ะ